จริงเหรอจ๊ะ
ใครพูดนะ
คุณคุณพ่อกับคุณลูกพูดป่ะครับ
คือ
แม่แม่แหละแม่กับลูกเป็น
คุณแม่กับคุณลูกนี่แหละ
เออ
คนพูด
เหรอ
ใช
นี่มาถามพ่อเลยว่าจริงเหรอเราก็จริงเหรอ
่
เออ
กลับไปเจอกัน
ไม่ใช่ คือเปรมเปรมเขาชอบมาแบบเปิดพุง
เต็ม
อ่า
เบนแล้วก็มาชอบเอาเอาหูมาแนบแล้วบอกแม่ในนี้มีน้องใช่ไหม
อืม
แม่บอกไม่มีลูกมีแต่ไขมันแม่นี่แหละ
เออ
แล้วบอกมีน้องไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยบอกพอแล้วหนูไม่อยากเป็นน้องคนสุดท้องเหรออะไรเงี้ยบอกหนูอยากมีน้องอีกคนนึง
อืม
อ่า
แม่เลยบอกเอิมไปปรึกษาพ่อก่อนขนาดนี้เราไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะลูกอะไรเงี้ย
อืม
เออ
สามคนก็หนักแล้ว
หนักหนักหนักหนาแต่จริงๆก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดมันมีอะไรแบบโชคดีขึ้นมาจริงๆไม่ว่าจะธุรกิจหรืออะไรก็ตามไข่ยังเหลือหนึ่งฟองเป็นผู้ชาย
เออ
เอ้ย
แต่ใส่ในหนูยังไหวเหรอ
เธอยังอยากได้อีกเหรอ
อ่ะแล้วเธอไม่อยากได้เหรอ
จะให้กูกินแกบใช่ไหมเนี่ย
ไม่แต่เบนก็เหมือนบอกว่าอยากมีลูกเยอะๆไงเบนก็เคยพูดเอง
สี่ ไม่ไหวเลย
เออ
เคยบอกบอกว่าคือ
หญิงสองชายสองก็ดีนะพี่
คือจริงๆอะถ้าถ้ารวยมาก
เนอะ
เอ้ยเนอะว่ะ
เลยนะ จะมีเยอะๆเลย
แล้วเซ็งไหมล่ะ
มันใช้เงินเยอะ
ไข่เก็บไปแล้วด้วยไม่ได้ปฏิบัติอีกแล้ว
เออ
มันใช้เงินเยอะ
อืม
เออมันใช้เงินเยือะ
อ มแต่จริงๆคือการที่เราให้ การที่มีลูกเยอะมันมีความสุขจริงๆมันคือการเติมเต็มในทุกอนูเลยแต่ว่า
อืม
หันไปดูหน้าเมียก่อน
โอ้โห แต่แต่ว่ามันก็เหนื่อยจริงนะกับการที่เราต้องเลี้ยงคนคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
เออ
ใช่ตอนนี้
มันก็เป็นเรื่องใหญ่
ตอนนี้ยังเด็กยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่โตยิ่งมันจะยิ่ง
นี่ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ
อ่าแต่แต่
มันเหนื่อยคนละอย่างเหนื่อย
แต่เงื่อนไขบอกว่าถ้าจะมีคนที่สี่จะต้องปฏิบัติการเองด้วยวิธี
อ่ะตอนตอนที่ตอนตอน
เออยังไงเห็นประกาศแล้วว่าจะไปปฏิบัติ
ธรรมชาติไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
กันเอง
อาจจะต้องมีการ
เออกี้คะกี้ไม่ต้องแสดงออกขนาดนั้นก็ได้นะ
อาจ อาจจะต้องมีการโทรหาหมอ
เอ่อว่า
อ่าว่าเดี๋ยวใส่ไปก่อนแต่เดี๋ยวให้หมอกระซิบเบนว่ามิกต้องปฏิบัติด้วยเอออะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
แล้วนาทีที่ที่พี่เป็นบอกว่าอยากมีอีกนี่ใจชื้นเลยไหมคะ
ใจชื้นใจชื้นแต่พอมานั่งคิดเองสองคนแรกปฏิบัติเองก็ได้เป็นผู้หญิงไงแล้วเปรมอยากได้น้องชายตอนนี้มันต้องเป็นแกมโกงแล้วว่าทำยังไงให้เราก็ได้รับผลประโยชน์ด้วย
อ๋อ
เออซึ่งเรามีซึ่งเรามี
เออ
คือยืน
สูตร
ซึ่งเรามีสูตร
คือยืนยันว่ายังไงก็จะต้องเป็นกระบวนการปฏิบัติเองไปด้วยในนั้นในขั้นตอนนั้นต้องด้วย
ใช่ แอบแฝงเรียกว่าเป็นการปฏิบัติของตัวเองแบบแอบแฝงทั้งทั้งที่ไข่มีอยู่แล้ว
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
อันนี้เธออยากมีลูกหรือเธออยากมี
เออ
something กับมี
อยากมี something กับเขา
ปรึกษาปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลก่อน
อ่ะมันเกิดยังไงขึ้นทำไม
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ปรึกษาหนูแหละต้องไปปรึกษา
นึกว่าเราเห็น
เออ
ปรึกษาหมอ
เพราะเห็นโกศินทร์บอกว่าจะยกเราเป็นเป็นครู
กูรู้แล้วเป็นกูรู
อ๋อเป็นครู
เออ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรามีสูตร
มัน
ไม่ต้องปรึกษา
เด็ด
มันมีสูตรเด็ด
เรื่องมีลูกเออ
อ่าสูตรยังไง
สูตรเด็ดคือที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยให้ผมมาแล้วผมจำมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็สอนน้องๆทุกคนที่อยากจะมีลูกผู้ชาย
เชื่อมัน
ว่า
ก็คือซ้ายห้าขวาเจ็ดตรงสิบเอ็ดเสยสอง
เออ
แต่เราได้ลูกผู้หญิงมาสองคน
อ่ะ แต่ทำอย่างนั้นอ่ะได้ลูกสาวมาสอง
หรือต้องสลับสูตร
พูด พูดไปงั้นน่ะ
หรือ เออ มันอาจจะไม่ครบสูตร
แต่จริงๆบอกว่าถ้าเขาได้เขาจะเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาพัน
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ
เขาได้ทำไหมสูตรเขาได้ทำ
ได้ ฮะ
ทำไหมไม่รู้อ่ะ
ตอนนั้นเหรอ
มันเป็นอารมณ์เนาะ
ถือว่าฟุกก็ก้มหน้าก้มตาไปไม่ยั้งแล้วตอนนั้นอ่ะ
แต่
เออ
ไม่รู้เลย
โกศินทร์เขายึดเอาไปใช้จริงๆนะเขาท่องเขาจดเขาจดเลยเขาจดสูตรนั้นไว้เลย
โกศินเอาไปใช้จริงๆจดเลยแล้วโทรมาถามซ้ำด้วยพ่อพ่อพ่อเจ็ดห้าห้าอะไรไม่ใช่ซ้ายห้าขวาเจ็ดอะไรต้องมานั่งบอกใหม่แล้ว
โอ้อย่าไปเชื่อ
เออ
อะไรนะจะเอาผ้าอะไรมาผูกนะ
ผ้าผ้าสาม
ฟ้าสามสี
ผ้าสามสี
สี
ผ้าสามสี่มาผูกเลย
ถ้าได้ถ้าได้จริงๆอ่ะ
ใช่
ถ้าได้จริงๆไอ้โก
ดี นี่ดีไม่ไปสอนมันนะเพราะว่ามีมีคล้ายๆกับสินแสคนหนึ่งบอกถ้าอยากได้ลูกชายอ่ะให้ห้อยขวาน
โกเอ้ย
เดี๋ยวมันทำตาม
ไอ้ห้อยขวาน
เออ
ให้ห้อยขวาน
อ่ะ
เราก็บอกผมไม่กล้าครับเดี๋ยวมันบาด
อ่ะจริงจริงจริงๆทำไมคุณแม่ถึงไม่ใจอ่อนให้คุณพ่อ
เออ
อะไรนะ
ปฏิบัติการเองรับเขาเยอะ
นี่เดี๋ยวนะ เราสามารถพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอา
ทำไมทำไม อ่ะได้ได้ได้ทำไมพี่พี่เบนเบนถึงไม่ใจอ่อนให้เขาแบบว่าปฏิบัติการเอง
อะไรนะ เออ
ลูกนอน
เอออันนี้เป็นคำถามที่ดี
ไม่ว่างไม่ว่างเพราะว่าใช่เวลานอนนะลูกนอนสามคน
เอ อ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มันไม่ได้
อืม
เออมันไม่สะดวก
อืม
ยกไม่ได้เลย
เขามีลูกไง
ขยับ
มีลูก
เขามีลูกประสบการณ์ตรง
ขยับแล้วมันรู้ตัว
อ่า
เอ อพอขยับแล้วมัน
เออ
คือถ้าคนเรามันตั้งใจอ่ะมันทำได้ใช่ไหมกี้
แบบ
บ้าน
เออถ้าคนเรามันตั้งใจอ่ะ
อ่ะบ้านใหม่บ้านใหม่มีลูกหรือมีห้องลูกแล้ว
มีห้องลูกแล้ว
อ่ะก็หลังจากนั้น
ก็ต่อไปนี้คงต้องมีการล็อกประตูเกิดขึ้น
เออ
มีเคาะเหรอ
เออ
ยังไม่เคยล็อกประตูเลย
เคาะก็ รอไปอะไรอย่างนี้
เอออ่ะเราเกลี้ยกล่อมผ่านสื่อไหมฮะ
เฮ้ย
อย่าใช้คำว่าเกลี้ยกล่อมใช้คำว่า กราบขอร้อง
ว้า
คือพี่มิกอยากมีจริงๆใช่ไหม
ฮะ
อยากมีจริงๆใช่ไหม
ลูกลูก
อยากมีซัมติง
อยากมี something มากกว่า
อ๋อ
เออ
ไม่ได้อยากมีคนที่
เลือก
แต่ลูกก็จริงๆก็
ไม่ได้อยากมี
อ๋อ
ลึกๆก็อยากจะมีแต่ถ้าแต่ก็อย่างที่เบนซ์บอกว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันแบบ
มันใช้ตังค์เยอะเนาะ
มันมั่นคงกว่านี้สำหรับการงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่น่าจะเป็นไปได้สูงแต่ที่คือคำถามว่าหนูยังอุ้มท้องได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่านี่ผ่าคลอดสามครั้งไง
เออ เออ
ใช
เอ่ อ
ไม่น่าได้แล้วแหละ
งั้นก็ ไม่เอาไม่อยากมีเมียน้อย
เฮ้ย
อุ้ยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวซื้อตุ๊กตายางหน้าแบบนี้ให้ หน้าแบบนี้
เออ
เดี๋ยวจะหุยทำไมใจร้ายปะเนี่ยให้ตุ๊กตายางหน้าเหมือนเขาจะบ้าเหรอ
เอาหน้านี้เลยนะ
โอ้ใจร้ายมาก ครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ขอขอชิดขอชิดขอชิด